เบิ่งพี่น้องไก่หมุนเด้อนี่เด้อนี่ มาแวะกินส้มตำไก่หมุน นั่นนะที่เธอที่ตาแซ่บแต่ว่า เดี๋ยวนะไก่หมุนรุ่นพ่อค้ากับแม่ค้าพอเสี่ยวได้กับเสี่ยวได้อยู่ไหนมาพ่อกันนะ เฮ้ยก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่ง YouTube เองเด้อนี่สาวลาวบ่าวอีสานนี่เด้อ
ข่าวเฮ้ยเบิ้ง
เออเบิ่งให้เองนะ
คนไล่อยู่
กดแล้วบ่เออ วันนี้ก็พอเสี่ยวนี่เสี่ยวคอยตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยน้ำกันมาเลยพี่น้องเพิ่นมาขายของอยู่อัน เพิ่นอยู่ไสก็เองก็ลืมแล้ว วังน้ำเย็นเนาะเออเดี๋ยวเราติดปากกับวังน้ำเขียว ลูกค้ามาและฮะ
เอามาพี่น้องมาบัดนี้เฮา พักรถกินข้าวบัดนี้ ถ้าได้กินข้าวเลยวันนี้ได้ไก่หมุนอยู่ร้านหมู่สาวม่นพี่น้องหมู่แม่ครัวม่นเฮา
ใช้กับมาพอกัน
เออ
บังเอิญ
พอดีมันมาหมู่เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้เพิ่นก็เลยว่างั้นเฮาสิแวะกินข้าวนำว่าซั่น เอาแวะกินข้าวนำบ่ได้เอาได้ไก่ น้ำจิ้มตำบักหุ่งนำ
ไก่
กินกินกิน
ได้กินมึงรู้ไก่หมุน ซื้อไปฝากพ่อใหญ่นั่น
หนังหนังหนังเหนียว
อันนี้หนังนี่หนัง
หนังไก่เหนียว เอาดึงไปแม่ อืมอร่อย
แซ่บเนาะ
อืม
เนาะ
แอม รสชาติก็อีกแบบนึงอีก
นี่
อืม
เขาว่าสิแซ่บน้ำจิ้มเด้อ
กินได้
เอากินมึงดูน่ะกินดูแซ่บบ่
อื ม มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
เอาแม่เฮ้ยมันกินน้ำกัน
เออนี่หมู่เพิ่นพี่น้อง
กิน เบิ้ง
เอา
นี่คือเด้อ้
เอ ยเพิ่นตำเอง
ตำส้มตำน่ะ
เออ อื
อร่อย
ม แซ่บเนาะไก่หมุนเนาะ คนละแบบกับวิไก่ย่างวิเชียรเด้อพี่น้อง
เนื้อมันนุ่มมาก
อืม เนื้อนุ่มมาก
บ้าคือจะแตกแต่ว่าลายเบิดพักลายหนึ่ง
<laughs>
เออ
แต่อยากซื้ออะไรอยู่นะ
ใช่อืม
ลอตเตอรี่ก็ตั้ง7-8 ใบ
แต่ยังซื้ออยากซื้อเลขกระปูมือเรียนมา
อืม
แล้วจะซื้อเลขสูง
ฟันบ่
ฝัน มาแม่เลยมากินข้าวเองนะ
อืม
10 โมง ตู้ฝากแกงหน่อไม้
อืม <laughs> แกงหน่อไม้ครับ
เสี่ยวได้เสี่ยวได้พี่น้องเสี่ยวตั้งแต่เป็นน้อยๆเป็นหมู่กันเป็นน้อยๆ
คนบ้านเดียวกันเลยเนาะจักอย่าง
แล้วข้าวอีก10 14 ปี
14 ปี 15 ปี
เกิดงานทำงานลุงเหนื่อยละหางกัน
อืม <laughs> หมวก
เสี่ยวหักเสี่ยวแพงนี่แหละนี่ มันอยู่วังน้ำเย็นก็เลยแวะมา น้ำเพิ่น ขายของคนไหนอิสระเลยได้ผัวเมีย
เอา แม่ดึงนี่พ่อนะ เอากินมาแล้วแซ่บ
แซ่บนักไก่ฮ้อนๆ
ครับ ส้มตำซิมส้มตำเนาะ
กินโลดเข่านะ
อืม อืม แซ่บ เจ้าลวกหนังให้ลูกเจ้าลวกกินได้จริงก็ได้ กินแล้วไป อันพระเจ้าว่าได้เห็นกันจักปีแล้วน
โอั่
นแหละ
้
10 ปี
10 กว่าปีแล้ว
ตั้งแต่เจ้ามือตอนนั้นพูนแหละ
อ๋อ
เจ้าปีแล้วตั้งแต่เจ้ามือตอนนั้น
10 ปี 10ปีละ
อ๋อ10 กว่าปีแล้วเนาะ
เจ้าก็เห็นเราอ่ะ
เคยเห็น
ก็เห็นอยู่เฮือนน่ะเนาะไป
ไปหา
เออ
น้องเฮียนเดียหนึ่งเนาะ
แม่
เออ
หาตัว
โตมาหาเองเองไปหาตัวไปทำอะไร
เองไปหาโต๊ะเองจะเห็นเรา
ไป เห็นเฮียน
ไอ้เป็ดไปเรือน
จำได้
เออ
อืม
เองก็ไป
จำได้ที่จะว่าหมู่เจ้าผู้นี้เพิ่นได้เรียนเด้ตะกี้เจ้าเว้ากันบ้าง
เอาเรียนก่อน
เออข้อยยังจำได้เหมือน
ไม่มี 10 ปลายปีแล้วว่าจะไป
10 กว่าปีแล้ว
เอ็งอยู่รักกับ17 ปีอะไร
เออ
ตั้งแต่เราเมื่อตอนนั้นเด้แล้วก็เขาก็ป้า
อืม ตะกี้เพิ่นขาวขาวตะกี้น่ะเนาะ อืม
ที่เรากล่าวให้มันคือ แต่บ่มีลูกนะเลย
ตัวเองไปหาหมออยู่มุกเอ้ยเองดำน่ะ
อืม
พี่กายเนี่ยเลยไปหาหมออยู่มุก
ไปหาหมอเด้อจะมีลูกกันเด้อเฝ้านี่เด้ออายุหลายแล้ว
ไอ้ยังไงอยากมีลูกเลยไปหา
35 แล้ว
อืม
หมอ
เออมันก็มีคนแม่นบ่
มีเทื่อหนึ่ง ได้เรียกตั้งแต่ข้าวพ่อมามีคือพิษไป3
อ๋อ
ปีป่ายเออของท่านจะใส่เลยเลย
บางเงียมันออกเต็มแล้วเจ้เบิ่งดู ห้ามกินข้าวแล้วบ่
ตู้นะมีหรือเปล่าตู้
เอ้ยตู้กับมีกับลูกกับผู้กอดเลย ใหญ่เป็นสาวเลยเด็กอีนี่น้อยนี่เฮือนน่ะ
จักคน เออเฮือนนั่นมันบ่
โอ้ห่านมาเลย
อืม
อืม
งูหยัง
มันฮ้อน
กินบะเข่า กินบะกัวเข่าอ่ะ ก็เบื่อกันจะประเดกเข้านี่แหละ
แต่บักฮุงนี่เพิ่นบ่ได้ฝานนะเนาะเพิ่นแบบอัน แบบใส่นั่นขูดเอาเนาะล่ะเนาะ
เป็นไงคือเรา
อืม
ประเด็กเราก็ต้มเองนะเรา
ภาคอีสานเฮา
อืม
เห็นส่งมาให้บัดคือดอกคือดองเราก็เห็นเอง แล้วก็ส่งมาให้
ขยันนะคือ
มาน่ากินบ่ลูก
ได้เราเห็น
เอ๊ะมันเนี่ยไก่เพิ่นน่ะ แซ่บแซ่บ
คือพอค่ะบ่เฮ้ย
อืม
ตอนนี่
เหี่ยเพิ่นออกเนาะ อืมว่าอย่าเล่นบัดนี้
ฮ้อน
อืม
กะฮ้อนแบบนี้อยู่บ่ได้เพิ่งดอก
เดี๋ยวอั่นซื้อไปฝากปู่นำเนาะ ให้กี้เอาให้
อยู่ห้องอนุบาลอย่างไรนี่
สอง ตามอายุ
กินแต่หนังไก่ก็ได้
อนุบาลสองยังบ่เป็นฮอดปหนึ่งเนาะ อีนะอีลูกมานะก็
แล้วก็4 ปี ปหนึ่งอะ7 ปีแล้วอะ
หก6 ปียังอยู่อนุบาลสาม
นั่นแหละปหนึ่ง7 ปี ตามอายุเขา
เออ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเนาะ จักหน่อยเพิ่นก็มาเรื่อยๆมื้อหนึ่งขายได้มื้อจักโตกี่
แล้วแต่20 ปลาย30
อ๋อประมาณ 30โตเนาะสถิติเฮาเนาะ
30 กว่า 30-40สงกรานต์น่ะ100
ตะกี้เองเคยขายไก่
<laughs>
สงกรานต์น่ะ100เฮ้ย
อืม
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเฮ็ดเองน่ะ
อ๋อ
ตะกี้เองขายไก่ย่างหาดาว
ตะกี้หมู่เฮา
สงกรานต์สิ
น่าก็ขายไก่ย่างคือกันตะกี้อะไร
ก้อนเอาหูเลยย่าง
<laughs>
ย่างมาเอาขึ้นบอลน้ำมันตลอดเลยไก่
แต่มันมีเป็ดนำเด้แน่นอนก็ม่วน
ย่าง
มีเป็ดย่างนำ ทอด ปลาโต
สามค่ะ
<laughs> ตะกี้สมัยหมู่เฮาขายตะกี้น้ำมันเนาะมันมีเป็ดนำเนาะ
ไปด้วยลูกเด้อ
ถ้าสมัยหมู่อ้ายขายตะกี้
นี่ลูกมัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาส่งนี่ลูกมันลมเย็น
เนี่ยมาเล่นน่าทาน
แนมเห็นทาง
เอา กินนับไปแน่
อืม
แซ่บๆไปเนาะไก่หมุน
อืม
นุ่มดีเนาะ
อืม ก็แซ่บเลย อืม ว่า แต่ว่า อากาศร้อนทางพี่บ่ได้ร้อนน้ำบ้านเขาเลย
อืม
อืม
พออยู่
ร้อนก็ร้อนพออยู่ได้
อยู่สบายเลยแหละ
อืม ร้อนร้อนแบบที่นี่ว่า ลมอ้าวมาแบบ
ใจสิขาด
ใจสิขาด ลูกเจ้าแรงร่างกินเลย เรื่องดินเราไปน้องเลย
เหือย่อยเหือยัง
อืม ครับ บอกจากนี้เขา วิ่งเลยหรือเขาไปไกลก่อน
วิ่งเลยนะ
อืม ก็เดี๋ยวอุดหนุนหมูฝากพอนั่นเนาะ
เออ
อืม อืม อืมอร่อยจริงเนาะ ไก่หมุน อืม จริงมาก ปีกออกเลย ต้มตำ แบบว่าเจ้าของร้านมันในอิสระกับลูกน้องแล้วเนาะ
เออก็คือเฮาเฮ็ดตอนนั้นแหละ
ตอนหมูน่ะเพิ่นขายของเด้อพี่น้องเพิ่นยากบ่ได้
แม่น เฮาก็มาแวะกินร้านเพิ่นซื่อๆนี่แหละ
แม่น
แวะหากัน
ไปหากันเด้อ บอกพี่น้องให้เขาซื้อเองเด้อบ่ได้กินของเพิ่นเด้อ
ว้ายมากินของเพิ่นได้ของเจ้านายเพิ่นเพิ่นบ่แม่นเจ้าของร้าน
แม่น
มันเป็นลูกน้อง
เดี๋ยวมันจะบอก เดี๋ยวมันจะบอกใส่ลายเฮา
เพิ่นเป็นลูกน้องได เพิ่นก็เฮ็ดใบละงอกใบละงานเรียบร้อยพี่น้องถูกต้องตามกฎหมาย
บอกพี่น้องให้มั่นใจ เรามาเราซื้อกินทุกบาทด้วยครับ เรามาอุดหนุนเพื่อน เนาะ
บางอย่ามาเล่นน้ำหมูซื่อๆนี่แหละ ซื้อกินนะซื้ออยู่ไสก็ได้ดอก
มันทางผ่านเนี่ยพอดี รถเขามาจากบุรีรัมย์มากินที่พี่ขึ้นบางรถ
แม่น
เมื่อกี้หิวจะโดนแล้ว
มันเงียบดีเนาะหม้องนั่งกินก็สบาย
จะยืมไปแม่จอง
ข้อยอิ่มแล้ว
นะอันนี้ห่อได้เนี่ย ตอนนี้เขายืมมา เป็นเขาเอิ้นมันเป็นแฟนชายเนาะอันนี้เนาะ มันเป็นแฟนชายเนาะเขาเอิ้นเนาะแฟนชายเนาะ ของคุณจิรภาพี่น้อง เออดีดีพี่น้องมี ไก่หมุนละขายส้มตำไก่ย่างเข้ากันเลย เป็นเที่ยวฮักน้องม่นเด้อพี่น้องคนบ้านเดียวกัน ตรงนี้เขาเจ้าก็เอิ้น สอยดาวมันบอกก่อนนะ สอยดาวตอนนั้นเขาเอิ้นน้อยนี่เนาะ โอ้แม่นอันวังน้ำเย็นเนาะ เออเว้าผิดเว้าผิด <laughs> เออเว้าผิดเว้าผิด วังน้ำเย็นพี่น้องเขาเว้าผิด นี่ขนมขบเคี้ยวพร้อม เอ้ยให้เลือกหลากหลาย ซื้อเป็นของฝากกลับบ้านได้ แบบดีอย่างหนึ่งคือว่าเพิ่นให้เฮาซ้ำเป็นเจ้าของเองเลยเนาะ อิสระเลยเด้พี่น้อง โอ้2-3มื้อยังมาอันเนาะอ๋อ แม่น มันเฮ็ดให้เฮานี่ บ่ง่ายๆมันเฮ็ดให้เฮาบ่กดดันเนาะเฮ็ดให้เฮาสบายแบบ คือของตัวเองจังซี่เนาะ แม่นแม่นแม่น นี่ล่ะได้เจ้านายดีแบบนี้แหละ เออแบบสบายสบายอันนี้ก็ตู้แช่ไก่เนาะ
แม่ก่อนเร็วๆ
บายแม่แล้วบายแม่แล้ว ไปก่อนเดี๋ยวมาเล่นน้ำใหม่เด้อกี้
ได้ค่ะบ๊ายบาย
เออเดี๋ยวมาเล่นน้ำใหม่อันนี้ได้ยังนะ
ได้ขนมของฝากเยอะแยะเพราะว่าซื้อในร้านเพิ่นแหละไปฝาก
เอ อ เออเดี๋ยวพาเพิ่นมาเล่นน้ำใหม่ดอกพี่น้องเนาะอันนี้แวะมากินข้าวน้ำซื้อ
บ๊ายบายไป
เออ ลาคลิป
ร่ำรวยร่ำรวย
ลาคลิปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ไปพี่น้อง
เป็นครับเป็น ครับเป็นครับเป็น
ครับเป็นครับเป็น เอาบัดนี้ฮะกับเมื่อพี่น้องกลับไปหาทางปู่แหละย้อนรถกลับไปเสี่ยวตั้งแต่หมู่รุ่นอายุ13 14ปีนำกันพุ่นละพี่น้องตั้งแต่ผู้สาวสำน้อยนำกันพุ่นเนาะ เออหากันติดต่อกันได้พี่น้องเอ้ยคนไม่ขายของเลยเป็นปีแล้วล่ะ เป็นปีแล้วมันก็ได้เจ้านายดีอะไรเนาะอยู่แบบสบายๆเลย
เพิ่นได้อิสระเลยแบบว่า
แม่น
ไปมักตรงที่ว่าเพิ่นบ่ยุ่งนำเนี่ยล่ะ
แม่น
2-3 มื้อยังมาคิดเงินเทียหนึงเพิ่นว่า
บ่
แม่น
โอ้ดีดีดีแนวอยากแนวกินแล้วก็เอามาให้ซื้อมาให้
แม่น
น้ำไฟบ่ได้อันจ่ายข้าวบ่ได้ซื้อมีแต่แนวอยากแนวกินอยากกินซีนอยากกินหมูอยากกินหยังก็ซื้อเอาแบบนั้นนะเพิ่นว่านะ
เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะแม่เนาะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ